เฮ้ยมันมีป้ายทุกตัวเลยนะ 50 บาท
แล้วลาย สวย
เท่าไหร่
20 บาท
ฮะ
20 บาทสวยนะ
อุ้ยเยอะมากเท่าไหร่50 บาท
50 บาท
บ้าไปแล้ว50 บาท
คืออยากให้เห็นหน้าตอนนี้มาก
คือจะบอกว่า
ตาเป็นประกายวาวไปหมด
คือแบบ
แช่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาช้อปปิ้ง
ใช่ทุกคนวันนี้ก็เลยคึกคืนเป็นพิเศษนะคะ
ใช่แล้วชอบมากเลยเป็นการคลายเครียดที่ดีที่สุดบอกเลย
แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มาช้อปปิ้งแบบหรูหราอะไรขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ลำพูน
ใช่เป็นร้านโกดังโกดังหนึ่งเป็นแบบขายเสื้อผ้าราคาถูกนะคะ
ใช่ราคาเริ่มต้นแบบ20 บาท50 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
ทุกคนคือมันถูกมากเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูก่อนว่ามันจะมีเสื้อผ้าสไตล์เราไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เสื้อผ้ากี่ตัว
โอเค
วันนี้รู้สึกว่าอยากได้แนวไหนเป็นพิเศษไหม
ใช่งบ ก็ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบเดรสอะไรแบบนี้แต่วันนี้ใส่มาเลยวะเนี่ย
เขาก็แต่งอะไรก็ไม่รู้ของเขาเนี่ย
เออเสื้อผ้ามันก็คือแบบนานแล้วอะไรเงี้ยทุกคนต้องเปลี่ยนบ้าง
ใช่ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้อะไรบ้างเพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาจะขายเสื้อผ้าแนวไหนนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นนำเข้าแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยปะ
เออ ใช่ค่ะ ต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจนะแต่ว่า
แต่เสื้อผ้านำเข้าคุณภาพดีมากบอกเลย100%
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ใส่แมสด้วยนะทุกคนเมื่อกี้เราเปิดคลิปเฉยๆนะคะก็เลยแบบ
เนี่ย
ให้ทุกคนเห็นหน้าเห็นตาเรานิดนึงไม่งั้นไม่ได้โชว์ความหล่อให้ทุกคนดูอะ ใช่ปะหลงหัว มาทุกคนเข้ามาข้างในนะคะอันนี้เป็นโซน 20 บาททุกคน
เสื้อ สายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่เป็นแบบเสื้อกล้ามอะไรก็มีนะสวยปะ
เนี่ย glitter อะไรอย่างเงี้ยเป็นผ้ายืดด้วยนะ
ใช่นี่อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อกล้ามทั้งหมดเลยนะ เฮ้ยเสื้อเชิ้ตอะสีแดง
อุ้ยอย่างนี้ก็น่ารักนะตัว
จริงเหรอ20 บาทจริงเหรอเนี่ย
20 บาทแล้วคือดูเนื้อผ้าก่อนดูเนื้อผ้าก่อนค่ะทุกคน20 บาทเจ้าทุกคนค่ะ20 บาทขายงบน้อยมานี่เลยเลยค่ะ
เอาจริงๆนะพี่แจงอ่ะก็ใส่เสื้อผ้ามาหลายราคามากมีตั้งแต่ราคาแบบพันอัพก็มีเนาะ
ใช่
แต่ว่าคุณภาพแบบไม่แน่ใจมันจะต่างกันไหมมันก็อาจจะต่างกันแหละแต่ว่าถ้าเราซื้อใส่ไปถ่ายงานแล้วก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็คุ้มนะ
ใช่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีอะทุกคนมันก็เป็นแบรนด์อยู่นะเนี่ย
มันเป็นแบรนด์นะทุกคนนี่อันนี้คือแบรนด์อะไร
เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันจากตปทต่างประเทศ
ใช่ ปตท.เหรอ
ไม่ใช่
เนี่ย20 บาทไปดูกางเกงก่อนดีกว่าอันนี้เป็นโซนเสื้อนะคะทุกคนดูดิก็มีหลายสีหลายแนวนะกระโปรงอันนี้เป็น50
โอเค
บาท
ทุกคนมันดีอ่ะทุกฉันจะใส่แมทอะไรยังไงก็ได้
50 บาทอะทุกคนเราก็ไม่ได้เสียดายขนาดนั้นอะแบบใส่ไปถ่ายคลิปไปถ่ายงานอะไรเงี้ย
ใส่ถ่ายรูป
เออ
จบคือปกติเวลาเราถ่ายรูปอะก็คือแบบชุดหนึ่งจะลงได้ครั้งหนึ่งสำหรับมิลินนะแล้วใส่เสร็จปุ๊บคือไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ
ใช่ อืม
แล้วคือซื้อมาตัวเป็นพันอะไรเงี้ยเสียดาย
งั้นเดี๋ยวเราซื้ออันเนี้ย50 บาทแล้วใส่หนึ่งครั้งถ่ายรูปแล้วก็เราไปขายตัวละ100
เดี๋ยว แต่มันเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ
<laughs> ไม่ได้ ถ้าใครอยากได้ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยก็มาที่นี่นะที่ลำพูนเขาเรียกว่าตลาดแจ๋วจริงนะ
<laughs> อืม ใช่ค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันมีป้ายทุกตัวเลยนะ 50 บาท
แล้วลายมันสวย ลายมันสวยมากเลยนะลายข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน 50 บาทเออดูดิ
มันไม่จำเจมันไม่ซ้ำอ่ะ
เอ้ยถ้าแบบสงกรานต์อ่ะเราก็มาซื้อที่นี่ได้นะ
แล้วจริงๆเราสองคนอ่ะเป็นคนที่ชอบใส่ยีนมากๆอย่างขายาวมัน
ใช่
คือวันสบายๆของเราอะไรเงี้ยก็จะใส่ประมาณนี้ลุยๆถ่ายคลิปอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลว่าจะแบบ
แล้ว ใช่
อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะแต่ปะ
ใช่บอกเลยว่ามันเป็นโกดังใหญ่เลยนะคะ
ชุดนอนก็มีว่าซ่านอาล่า
ชุดนอนเท่าไหร่วะเนี่ย
กางเกงแบบนี้เท่าไหร่วะ
เอ้ยเลิศนะเลิศนะ เท่าไหร่
20 บาท 20 บาททุกคนแล้วนี่คือแบบเนื้อผ้าดีมาก
คือเราเคยไปซื้อชุดนอนตัวเท่าไหร่
จับดู ตัว
299 399 599เออ
299 เป็นพัน เป็นพันก็มีค่ะชุดนอน
ทุกคนวันนี้เราจะเลือกกี่ชั่วโมงวันเนี้ย
น่ารักมาก
กางเกงสีเหลืองสีทองวันเนี้ย
สวยอ่ะ
ตัวจะใส่อย่างนี้นอนไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเรืองแสงนะ
ไม่ได้หลับพอดีขยับไปตรงนู้นอีกนิดนึงมีชุดนอนที่ไม่ได้นอนด้วยแก้
โอ เอ้ย ต้องซื้อให้แล้วป่ะ
เดี๋ยวไวมาก
นี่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 
สีดำสีดำสวยมาก
อุ้ยตัวเขาซื้อให้
ชุดเท่าไหร่
เป็นพันกูก็จ่าย 50 บาท
อุ้ย
นี่ทุกคน50 บาทจริงๆ เป็นชุดนอนที่ไม่ได้นอน
นอนไม่ได้นอน เอ้ยรอบหน้าต้องทำคลิปกล่องสุ่มชุดนอนไม่ได้นอนให้พี่แจงเลือกให้
เออเฮ้ยตัวลองใส่เข้าไปดิ
ได้ไหม อ่ะล่าสุดใช่ไหมตัว
ได้ปะ
เอา
เออ
มาทั้งว่วงทั้งเว้นเลย
เฮ้ยเราชอบอะไรแบบนี้เว้ยทุกคนลองดูลองดูแพนดูแพนดู นี่
มันเหมือนแบบเดรสได้เลยนะเนี่ยใส่เป็นเดรสได้เลย
ใช่แล้วก็มีแบบผ้าคลุมแค่นี้ก็ได้
อะไรแบบนี้เห็นป่ะอย่างเงี้ยหนูอยากเลือกแล้วเนี่ย
ดี มาเอาออกก่อน อันนี้เราพาทัวร์ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกทีเดียวเลยแล้วกัน ฝั่งนี้เป็นเอี้ยม
ลองไปดูลองไปดู
นี่ เป็นเอี้ยมแบบหลายชุดหลายขนาดเนี่ย เป็นเอี้ยมแบบกระโปรงก็มีอุ้ยตัวเขาว่าตัวน่าจะใส่ได้
มันเหมือนลายแบบลายไทยเลยเนาะ
อุ้ยเยอะมากเท่าไหร่50
สวยนะ
บาท
50 บาท
บ้าไปแล้ว50 บาท
คืออยากให้เห็นหน้าตอนนี้มาก
คือจะบอกว่า
ตาเป็นประกายวาวไปหมด
คือแบบรู้สึกแบบสนุกอ่ะ มันรู้สึกสนุกมากอ่ะตอนเนี้ย
ใช่ค่ะเวลาเราซื้อของซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งอ่ะทุกคนมันจะมีความสุขมากเหมือนหัวสมองอ่ะเราหลุดจากการทำงานไปแล้วแบบมาใช้ความสุขให้แบบเกิดประโยชน์อ่ะทุกคนเข้าใจว่าเกิดมาครั้งนี้ฉันไม่เสียชาติเกิดและฉันมีความสุขมาก
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
จริงๆ
อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกเสื้อผ้ากันแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะได้เสื้อผ้าแบบไหนราคาเท่าไหร่กี่ตัวโอเคปะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปช้อปปิ้งก่อน
เริ่มเลย
ไป ได้กี่ตัวแล้วคะ
เดินไป5 นาทีได้2 ตัวแล้ว
โอ้โห ตอนนี้นะคะ พี่มิลินเขาก็ได้ไปแล้วนะคะ 2-3 ตัว คือพี่แจงยังไม่ได้สักตัวเลยอะ่ะ พี่แจงก็เลยขอเลือกเดินดูก่อน คือมันเยอะจนไม่รู้ว่าเราจะเริ่มตรงไหนดีอะเข้าใจปะคือพี่แจงก็พยายามหาเชิ้ตนะ เพราะพี่แจงอะส่วนใหญ่อะจะชอบใส่เชิ้ตอะไรเงี้ย แต่ว่าเสื้อเชิ้ตเขาก็ตัวละ 50 บาทเองนะทุกคน เนี่ยมันจะอยู่ค้าๆกันแบบนี้หมดเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราต้องไปเลือกเองว่าเราชอบสไตล์ไหนแล้วก็ไซส์อะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ค้ากันหมดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันที่บ้านแล้วกันเนาะว่าพี่แจงจะได้อะไรบ้างงี้ดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นพี่แจงอะเลือกได้นิดเดียวน้อยกว่าพี่มิลินแน่ๆ โอเคปะ
แช่แดงโอ้ เบาได้เบาโอ้โห
มันหนักมาก
ได้ทุกคนได้มาเยอะมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละตัวไปเลยนะ
เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยของมิลินนะคะ อันนี้เป็นเดรสรู้สึกว่ามันเป็นแบบออกแนวญี่ปุ่นดี นี่ทุกคนน่ารักไหม50 บาทนะเว้ยตื่นเต้นหน่อยสิ
คือแบบคือเราไปตื่นเต้นที่ร้านอยู่แล้วไงแล้วพอเราเลือกมาก็แบบเออว่ะมันก็มีชุดที่แบบสามารถใส่ไปงานได้ใส่ไปที่ต่างๆได้ในราคา50
ใช่
บาทอะทุกคน
มันลายเหมือนแบบปลาคาร์ฟอะไรเงี้ย
<laughs> เหมือนปลาคาร์ฟป่ะทุกคนคือรูปปลาคาร์ฟให้ดูนะคะ
มันเหมือนมากฉันก็เลยแบบอุ้ยหลงไหลในปลาคาร์ฟอะไรเงี้ย
ของเขานะคะเป็นกางเกงตัวนี้ก็50 บาทส่วนใหญ่กางเกงจะ50 บาทนะสีชมพู หวานแหววไหม
เหมาะกับพี่แจงมาก
เหมาะมากสำหรับคนหวานๆนะคะ
ค่ะมีอะไรอีกมา
ต่อไป นี่เสื้อตัวนี้นี่คือพี่แจงคิดว่าเราจะไปทะเลเว้ยก็เลยซื้อเสื้อสไตล์นี้มาเผื่อว่าแบบไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
นานๆทีนะพี่แจงจะซื้อเสื้อผ้าทุกคน
ใช่ตัวละ50 บาทคือกระดุมอะไรทุกอย่างคือเขาก็ดีหมดเลยนะ
ครบ
เนี่ยดูดิถือว่าดูดีเลยตัวเนี้ย
อันนี้นะคะเป็นเชิ้ตของมิลินซื้อมาเป็นเชิ้ตดำแบบนี้เป็นแบบยาวๆอะไรเงี้ยค่ะทุกคน
50 บาทใช่ปะ20 บาท
20 บาทแกดูไม่ผิดทุกคน ดูไม่ผิด มันคือ 20 บาทจริงๆ
เฮ้ย โห
แล้วคือแบบมี glitter มีแบบวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันโอ้ยมันดีแล้วดูเนื้อผ้าตัวมันเป็นผ้าเย็นไม่ใช่ผ้าร้อนนะ
เออถ้าซักมันก็ไม่พังอ่ะ
ใช่แล้วคือเก็บเอวอะไรเรียบร้อยมากดูทุกคน
เออ
แขนเขินอะไรคือครบนะคะ แขนยาวอะไรเงี้ย มันดีมากทุกคนใส่กับกางเกงยีนอ่ะคือเลิศมากบอกเลยทั้งขาสั้นแล้วก็ขายาว อันนี้คิดมาเลย
แล้วมันตัวใหญ่ปะเนี่ย
ไม่ใหญ่ตัวเล็กมาก อ่ะมาอีก
ใช่ นี่ของเขานะคะเป็นกางเกงตัวนี้นะคะตัวนี้ก็50 บาทเหมือนกันส่วนมากเขาจะได้กางเกงเยอะมาก
ใช่
เพราะว่าเสื้อผ้ามันไม่ค่อยมีสไตล์เขาอะเข้าใจปะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นกางเกง
เสียงแม่ไวลอยมาว่าไง
ว่าไงอะ
แม่ไวบอกว่าพี่แจงอ่ะซื้อกางเกงเยอะมากๆ กางเกงจะถมบ้านอยู่แล้วทุกวันเนี้ย พับผ้าไว้นะทุกคน พับผ้าไว้แบบเนี้ย แม่ไวต้องแบบกลับด้านเพื่อให้พี่แจงอ่ะใส่ข้างล่างบ้างอะไรเงี้ย
เออเพราะว่าใส่แต่ตัวที่แบบซื้อมาใหม่เออ่
เออแบบนี้เลย ตัวเดิมใช
ซื้อมาใหม่ก็เก็บไว้อะไรเงี้ยเออ
เออเออ อย่าว่าแต่เราได้นะคะ ช่างกล้องเราก็ได้ น้องพลอยได้กี่ตัว
น้องพลอยได้3ตัว
เอ
อันนี้ตัวเท่าไหร่
อ 50
50 บาทหมดเลยใช่ปะ
เออ น้องพลอยบอกว่า50 บาทนะคะ
เป็นกางเกงสีเดียวกันหมดเลย <laughs> คุณ
เหมือนกันว่าจะซื้อมาซ้ำกันทำไม
เออสีขาวหมดเลยนะเนี่ย
เอาไม่มีขาสั้นขายาวขาเดฟขาบานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มีขา อันนี้ขาอะไรอ๋อเป็นขาเดฟ
เออ
เออ ขาเดฟอีกตัวนึงอ่ะ
นี่ขาสั้น โอเคโอเคโอเค เข้าใจละเข้าใจละ
อ๋อมีขาสั้น
อันนี้อ่ะอย่าบอกนะว่า3ส่วน อ๋อ นี่เป็นขากระบอกนี่ขากระบอก
เออน่าจะชอบโทนสีขาวนะน้องพลอยอ่ะอ่ะ
นี่แล้วก็รักษาให้ดีๆนะ จะไปนั่งขี้หมาขี้แมวอีกนะ
ใช่ นี่ของเขาอีกแล้วนะคะก็เป็นกางเกงอีกแล้วทุกคน
แจงบ้านเธอไม่มีกางเกงใส่หรอ
พี่เจเป็นคนชอบซื้อกางเกงนะแต่เสื้อไม่ค่อยซื้อส่วนใหญ่จะใส่เสื้อซ้ำๆเสื้อยืดอะไรเงี้ย
เออ เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นกางเกงเนี่ยแล้วกางเกงตัวนี้คือแบบมัน
อืม เอ้ยแนวอ่ะ
น่ารักเออมันแนวดีอ่ะเราจะใส่ไปงานที่มันออกแนวแฟชั่นหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
เออมันเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย
สังเกตพี่แจงจะถ่ายรูปลง IG นะ คือเขาจะไม่ถ่ายหน้าใกล้ๆ เขาจะถ่ายให้เห็นเต็มตัวให้เห็นกางเกง
ใช่
เพราะเสื้อมันซ้ำ
ใช่เราก็จะเปลี่ยนกางเกงเอาแต่ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเปลี่ยนเสื้อนะ
เหรอเขาสังเกตแบบดำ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 ทั้ง
กางเกงอ่ะซ้ำได้
IG อะไรเงี้ย อันนี้อะไร
ของเขาอีกแล้วเป็นกางเกงอีกแล้วทุกคน
แดง
ทุกคนพี่แจงซื้อกางเกงเยอะมากเพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ตัวนี่อันนี้เป็นกางเกงแต่ว่าสีดำอ่ะเขาไม่ค่อยมีแล้วไง
เออเออใช่ใช่ใช่
เขาก็เลยเออซื้อสีดำมาสักตัวหนึ่งเผื่อใส่ไปงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วมันเป็นผ้ายืดด้วยทุกคนใส่สบาย
ใช่ แล้วก็ที่เลือกที่มันมีแถบแบบเนี้ยเพราะว่ามันจะทำให้เราอ่ะดูสูงขึ้น
อ่ะ อืมเหรอ
ใช่แถบแนวตรงนะ
อ่ะ
นั่นแหละก็เลยได้ตัวนี้มานะคะแล้วก็มันน่ารักตรงเนี้ยมันมีแบบหูฟังอะไรอย่างนี้ด้วย
น่ารักอยู่นะ เออเขาเก็บรายละเอียดทุกคน
แล้วก็เลย โอเคเอามา
ถ่ายรูปนี้ถ่ายหูฟังด้วยนะ
ใช่ก็เปิดไปเลยสิ
อันนี้อะไร
อ่ะ อันนี้ของใคร
อันนี้ของเขาอันนี้ของเขาอ๋อเป็นเอี้ยม
เฮ้ยตัวซื้อเอียมด้วยเหรอ
ใช่เขาซื้อเอี้ยมมา50
เท่าไหร่
บาท
เฮ้ยเดี๋ยวพี่แจงลืมบอกราคากางเกงพวกนี้50 บาทหมดเลย
เออส่วนมากกางเกงก็50 บาทนะอันนี้ก็50
ใช่
บาทเนี่ยมันเป็นเอี้ยมแบบนี้ทุกคนเนี่ย texture มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ดูดีนะ50 บาทอะ
สายใหญ่อะ50 บาทเป็นกางเกงขายาวเพราะชอบใส่กางเกงขายาว
แบบ มันไม่ต้องคิดเยอะก็ได้อะ
ใช่ใช่50 บาทคือหยิบมาเลยค่ะทุกตัวนี่คือไม่คิดอะไรเลยดูดูดูว่าแบบมันเปื้อนตรงไหนอะไรหรือเปล่าเงี้ยก็หยิบมาเลยบาททุกคนมีอะไรอีกส่วนมากก็จะเป็นของเขาใช่ปะ
น่าจะของตัวโอ้โห มิลินได้เยอะมาก
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ
เสื้ออะไรอ่ะโอ้ย
นี่เป็นเสื้อแบบเอลลอยเสื้อ crop อะไรอย่างงี้
เหมือนเกาะอกวะเกาะอก เออ
แล้วก็เป็นแขนยาวใส่กับกางเกงเอวสูงสีดำก็ได้สีขาวก็ได้สียีนก็ได้ใส่แล้วแบบเท่กรุบกริบอะไรอย่างงี้
อืมอ่ะ
มีอะไรอีก
ต่อไป
ตัวนี้นะคะเป็นผ้ายีนซึ่งเป็นเดรสนะคะเดรสแบบคล้องคอแบบนี้เซ็กซี่นิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวใส่ให้ดู
เอออันนี้เอาใส่แบบเข้าครัวได้เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นี่มันใส่แบบนี้ทุกคนมันมี texture
น่ารักดีนะชุดในตัวเหมาะอยู่
สวยไหม
สวย
สวยเนาะ
คือมิลินได้เปรียบแจนตรงที่แบบมันซื้อเดทก็จบแล้วอะ50 บาทอะ
ไม่มันอยู่ที่คนใส่ใส่อะไรก็สวย
อ่ะให้เขามาใส่เดทอะมันก็ไม่ได้ปะดูหุ่นเขาด้วย
ก็จะบอกว่าอยู่ที่คนใส่ใส่อะไรก็สวยเนาะ
จ้ะ
มีอะไรอีกไหม
จะไปรู้ได้ไงมีแต่ของตัวเอง
อันนี้เป็นผ้าที่แบบว่าตัวโคร่งมากเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าสบายๆนะคะ
อันนี้เป็นอะไรเดทอีกแล้วเหรอ
ไม่เดทเลยเป็นเสื้อ
ฮะ จะบ้าหรือเปล่า
จริงๆตัว
จะบ้าหรือเปล่า
แบบ oversize เลย
ตัว
เนี่ยจริงๆซื้ออะไรแบบไม่คิดไงทุกคนก็ซื้อมาเลยเนี่ย50 บาทนะผืนมันใหญ่พันเปื้อนไม่เปลืองด้วย
ซื้อให้แม่ปะเนี่ย
ไม่แม่เขาเอง
เอามาห่มปะเนี่ย
อุ้ยไหนลองปูโต๊ะดิ
เฮ้ยทุกคนลองปูโต๊ะดูดิเต็มโต๊ะโอ้โห ทุกคน
ผ้าปูโต๊ะเหรอเนี่ย
เออได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีกระเป๋า
เฮ้ย กระเป๋าใส่ <laughs> อะไรของมันวะ
อุ้ยทุกคนมันมีกระเป๋าด้วยอุ้ยไม่รู้
เฮ้ยมีกระเป๋าข้าง
ตอนแรกมันเป็นกระเป๋าหลอก
เออเข้าไปได้เข้าไปได้ทุกคน
อุ้ยน่ารัก อะไรใครเข้าไปได้
มือเข้าไปได้นะ นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่อันนี้อีกตัวนึงอันนี้เป็นเดรสแบบ C2 นี่ สีเหลืองเอาใจผัวนะคะชุดนี้สีเหลือง
ทำไม อ๋อคน
ผัวชอบสีเหลือง
ใช่ป่ะนึกว่ามินเนี่ยน
เหมือนมาใส่แว่นด้วย
เมื่อเช้าเขาจะซื้อเอี้ยมที่มันเป็นสีเหลืองมาแล้วแต่คิดไปคิดมาคนบ้าอะไรวะจะใส่สีเหลืองขนาดนี้
ทำไมไม่ซื้อ แหมสีส้มมึงจะใส่เลย สีเหลืองไม่ใส่ไม่แปลกนี่ทุกคนมันเป็น C2 แบบนี้นี่เห็นปะอันเนี้ยมันแบบหลอกตานะคะแต่อยู่บ้านเล่นๆขำๆก็ได้เนี่ย
แต่ว่าเนื้อผ้าดีมากเลยนะ
ดีค่ะ
อันนี้ตัว 20 บาทเองเหรอ
20 บาท ไม่คิดเลยหยิบมาเลย 20 บาท
โอ้โห เอาจริงๆถูกกว่าข้าวอีกนะ
ทุกคนถ้ามิลินขายต่ออย่าลืมมาทวงมิลินนะว่าแบบพี่ซื้อมา20บาทอะไรเงี้ยถ้าพี่ขายตัวละ100นี่นะคลิปเนี้ยประจานกูเลยนะเนี่ย
เราอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าผ้ามันไม่เหมือนตัว20 บาทอ่ะมันเหมือนแบบ300-400อัพอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ก็ดีมีป้ายทุกตัวนะคะบอกเลย
อ่ะโอเคถือว่าได้เยอะมากนะคะทุกคนดูทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ490 บาท
ไม่ถึง500ค่ะทุกคน
ถูกมากได้กี่ตัวลองนับดูไหม
อ่ะ 1
1 อ่ะนับก่อน
2 3 4อุ้ยตัวนี้น่ารัก4แล้วก็5 6 7ตัว
7อ่ะ
8 9 10
8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวทุกคนเราได้เสื้อผ้า15 ตัวคือมันเยอะมากอะเลิศมาก
พรุ่งนี้ไปซื้ออีกไหม
พักก่อน
<laughs> ใส่อันนี้ให้หมดก่อน
นะ คือวันนี้เราเดินเลือกประมาณแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าคุ้มมากทุกคนนะคะใครที่แบบอยู่ลำพูนแนะนำให้ลองมาเลือกดูนะคะมันมีเยอะมากไป
ใช่ เมื่อไหร่จะเอาออกเลยอ่ะ
อ๋อต้องออกด้วยเลย
เออ
เอาแบ่ง
โอเค นั่นแหละค่ะทุกคนเราใช้งบแบบประหยัดนะคะทุกคนถ้าใครอยากให้เราไปแบบช้อปปิ้งอะไรที่ไหนอีกบอกนะคะเดี๋ยวขอตังค์พี่แจงไปซื้อ
อันเนี้ยเดี๋ยวถามจริงคือแบบมันมีร้านที่ราคาถูกกว่านี้ปะ
ว่า มี
แบบ5 บาทอย่างเงี้ย
มันต้องมีเขาว่ามี
เอาแบบ5 บาทแล้วคุณภาพแบบดีนะไม่ใช่ว่า5 บาทแล้วแบบขาดมาอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ
เอาค่ะเป็นแฟชั่น
จริงเหรอโอเคทุกคนถ้าใครมีร้านเสื้อผ้าแบบถูกๆแฟชั่นแบบนี้นะคะแนะนำเรามาหน่อย
คอมเมนต์บอกมาหน่อยอยากไปเจออะไรแบบนี้ชอบมากมันเป็นวิธีคลายเครียด
ใช่ แบบ ถูกๆเลยนะโอเค
ตัวละสลึงอะไรเงี้ย
<laughs> ไปขอแบบตู้ปันสุกก็ได้กันอะ
โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปละค่ะ
บ๊ายบาย
ขอยืมกางเกงใส่หน่อยนะ
ตัวไหน
ทุกตัว
ของเขา
วิจะคือนะ วิไอให้น้องพลอยของน้องพลอยไป ยืมใส่ของน้องพลอยก็ได้เอวเท่าไหร่เนี่ย XL ป่ะ
XXXXXL
ไปตัด